สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องปลูกไม้มงคลเสริมโชคลาภครับ วันนี้ผมก็มีไม้มงคลนำมาเผยแผ่ประวัติความเป็นมา ให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำ ต้นกวักมงคลมหาโชค หรือกวักนำโชค ให้ท่านได้รับรู้ประวัติความเป็นมานะครับ ลักษณะทางพฤกษาศาสตร์เนี่ยครับ หรือมีชื่อทางภาษาอังกฤษว่าต้นอะโกลินานะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนทั่วๆไปครับ หรือบริเวณเส้นศูนย์สูตรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่อินเดียลงไปถึงมาเลเซีย ในหมู่เกาะประเทศอินโดนีเซียครับนะมาไกลครับ จากประเทศฟิลิปปินส์ครับ แล้วก็ล่อมมาลาวครับ มาเวียดนาม แล้วก็มาจีนตอนใต้ แล้วก็มาเข้าที่ไทยครับผม ต้นกวักมงคล หรือเรียก เป็นคนไทยชอบเรียกว่ากวักนำโชคเนี่ยลักษณะทางพฤกษาศาสตร์เนี่ยครับ ผมว่าบางท่านก็เคยจะได้เห็นได้รู้มาบ้างแล้วนะครับ ลักษณะของลำต้นเนี่ยฮะ เป็นพุ่มไม้ขนาดเล็กครับ สีใบสวยงาม มีอายุยืนยาวหลายปีครับ บางคนก็ปลูกไว้ก็ ก็ปลูกง่ายครับ ทนแดดทนร้อน ดอกใบสวยนะ ส่วนดอกก็จะออกเป็นช่อ แบบมีเชิงกาบนะออกบริเวณซอกใบ ดอกจะสีขาว เกสรจะสีเขียวนะครับตัวนี้ ต้นกวักมหามงคลเนี่ยครับหรือกวักนำโชคเนี่ย วิธีการปลูกการขยายพันธุ์เนี่ยก็ ก็ไม่ยากอะไรครับไม่ยากนะ การเพาะเลี้ยงก็ง่ายครับ การปลูกก็ชอบดินร่วน ระบายน้ำดี ต้องการน้ำในปริมาณมาก แสงแดดลำไรครับ ถ้าตาก แดดแรงเกินไปเนี่ยใบอาจจะไหม้ได้ครับ เพราะว่าเป็นไม้สีครับใบจะบอบบางนะต้องปลูกในแสงแดดลำไรครับ ใบสีสันจะออกมาสวยงามมากฮะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ มีหลายวิธีครับ ก็ เพาะเมล็ดก็ได้ ตอนกิ่งก็ได้ ปักชำลำต้นก็ได้ครับ หรือว่าแยกหน่อ ลงดินก็ได้ หรือใส่กระถางก็ก็สวยดีนะใส่กระถางก็ได้ครับ ปลูกง่ายครับ ต้นกวักมงคลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้ประโยชน์ในด้านการเป็นไม้ ปลูกเป็นไม้กระถาง เพื่อความสวยงามครับ นะวางประดับในอาคารบ้านเรือนเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ผู้คนปลูกและสถานที่ปลูก ก็เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองได้ครับนี่ครับดูใบสวย นะครับ ลักษณะใบ นะฮะ วันนี้ผมก็ขอจบประวัติความเป็นมาของต้นกวักมงคลแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะ ถ้าท่านมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างนี้นะครับ หรือถ้าท่านถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ